สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามีพระสมเด็จสวยๆเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับสวยๆท่านใดสนใจก็มาทักทายกันได้นะครับ ราคาพูดคุยกันได้ครับ บุญพาวาสนาส่งนะครับ ใครบุญถึงวาสนาถึงก็ มาติดต่อได้นะครับ สนใจก็ทักในคอมเมนต์ได้นะครับ ทักแชททักคอมเมนต์ได้ครับ แล้วแต่บุญวาสนาใครนะครับ ใครมีบุญมีวาสนาก็มานิมนต์ไปได้นะครับ พระสมเด็จวัดระฆังแท้ๆนะครับแท้ๆถึงยุคของสมเด็จพระยันโตพรหมรังสีนะครับ นะครับ สนใจก็ทักทาย พูดคุยกันได้มา พูดคุยมาตกลงกันได้นะครับ ทุกอย่างอยู่ที่ความพอใจนะครับ ตกลงกันได้คุยกันได้นะครับ ขอบคุณมากแวะเข้ามาชมนะครับ สนใจก็ทักแชทนะครับ